ปล่อยให้เธอได้เจอทางที่ดี ปล่อยให้เธอได้มี
จากไปรักษาตัวให้รอดปลอดภัยเด้อ
ชี วิตใหม่ ปล่อยให้การเฝ้ารอของเธอได้เจอ
การ
จุดหมาย
บุญ
ปล่อยความรักนำทางให้เธอ
มาก ที่เราสบายใจ
ปล่อยความฝัน
ทำแบบใดบ่เดือดร้อน
ของฉันให้เป็นแค่ความฝัน
เจ้าของ ทำแบบใดบ่เป็นทุกข์แก่คนอื่นครับคนต้องทำหลายก็ได้บุญเท่ากันเจ้า
ปล่อยดวงจันทร์ให้ตามตะวันไม่เจอ
การทำบุญมันเฮ็ดให้เราสบายใจเดะ จากที่เป็นทุกข์
ปล่อยความรักให้เป็น
หม่นหมองในข้องใจอิหยังก็ช่างครับ
แค่คำเพ้อเจ้อ
ลองมาเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ไผก็ได้
ปล่อยฉันให้ละเมอเดียวดาย
บ่เชื่อผมลองเบิ่ง มันสิสบายใจ บ่มากก็น้อย มันสิมีความรู้สึกแบบ เออ โล่งโล่งแบบ เออ สบายใจเว้ยวันเนี้ย อย่างน้อยเราก็ได้ทำความดีจักหน่อยหนึ่งอะ ครับ ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ บ่สบายใจหรือเป็นทุกข์ หมู่หมู่เพื่อนเพื่อนทั้งหลายครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ สละเวลาจักนิดหนึ่ง ครับผม ฝากไว้แค่นี้ครับ บาย